สวัสดีครับเพื่อนๆ นักพัฒนาตัวเองทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พัฒนาไปด้วยกัน Podcast อีกครั้งนะครับ พื้นที่ที่เราจะมานั่งคุยกันสบายๆ แต่เนื้อหานั้นเข้มข้นเหมือนกาแฟแก้วโปรด ที่จะปลุกให้คุณตื่นจากความเชื่อเดิมๆ คุณผู้ฟังเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ตื่นเช้ามาด้วยความมุ่งมั่น ไฟแรงมาก กะว่าวันนี้แหละฉันจะเคลียร์งานให้เกลี้ยง จะทำโปรเจกต์นั้นให้เสร็จ จะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบ แต่พอเข็มนาฬิกาหมุนวนไปจนพระอาทิตย์ตกดิน คุณกลับมานั่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือมองสมุดจดงานด้วยความรู้สึกว่างเปล่า ความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย วันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะทำไมเหนื่อยแทบขาดใจ แต่งานชิ้นใหญ่ ๆ ไม่ขยับไปไหนเลย ถ้าคุณกำลังพยักหน้าหรือถอนหายใจออกมาเบาๆ ผมอยากบอกว่า คุณไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับ และที่สำคัญ คุณไม่ได้ขี้เกียจครับ ขอให้ขีดเส้นใต้คำนี้ไว้เลย คุณไม่ได้ขี้เกียจ แต่คุณกำลังตกอยู่ในหลุมพรางที่น่ากลัวที่สุดของการทำงาน หลุมพรางที่ชื่อว่า ความยุ่งครับ คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามผมนะครับ สมมุติว่าวันนี้คุณเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต โดยที่คุณไม่มีรายการของที่จะซื้ออยู่ในหัวเลย คุณแค่เข็นรถเข็นไปเรื่อยๆ เจออะไรน่าสนใจก็หยิบใส่รถ เจอโปรโมชั่นป้ายเหลืองก็วิ่งเข้าหา สุดท้ายพอไปถึงเคาน์เตอร์จ่ายเงิน คุณได้ของเต็มรถเข็น หมดเงินไปหลายพันบาท แต่พอกลับถึงบ้าน คุณกลับพบว่า ไม่มีของที่คุณจำเป็นต้องใช้ทำมื้อเย็นเลยสักอย่างเดียว การทำงานแบบไม่มีกล่องเวลาหรือ time boxing ก็เหมือนการเข็นรถเข็นไปเรื่อยๆ แบบนั้นแหละครับ เราตอบอีเมลทันทีที่มันเด้งขึ้นมา เราไถมือถือดูข่าวสารเพราะกลัวตกเทรนด์ เราคุยกับเพื่อนร่วมงานเรื่องสัพเพเหระเพราะเกรงใจ ผลลัพธ์คือเราจ่ายเวลาอันมีค่าไปจนหมดกระเป๋า แต่เราไม่ได้ผลตอบแทนเป็นงานที่เสร็จสมบูรณ์เลย ในโลกของการเงิน ถ้าคุณใช้เงินสเปะสปะ คุณจะถังแตก แต่ในโลกของเวลา ถ้าคุณใช้เวลาสเปะสปะ คุณจะสูญเสียชีวิตครับ ฟังดูแรงไหมครับ แต่มันคือเรื่องจริง หลายคนพยายามแก้ปัญหานี้ด้วยการทำสิ่งที่เรียกว่า to do list หรือรายการสิ่งที่ต้องทำ จดลงมาเป็นหางว่าวเลยครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 20 ดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ ดูเหมือนคนมีการวางแผน แต่คุณเชื่อไหมครับว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ to do list คือยาพิษเคลือบน้ำตาลดีๆ นี่เอง ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะ to do list บอกแค่ว่าคุณต้องทำอะไร แต่ไม่เคยบอกว่าคุณต้องทำเมื่อไหร่ และต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับ พอมันไม่มีกรอบเวลา สมองของเราซึ่งฉลาดแกมโกง จะเริ่มเล่นตลกครับ มันจะเลือกทำงานที่ง่ายที่สุดก่อน งานเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำแล้วรู้สึกดีที่ได้ขีดฆ่าออกจาก list เช่น ตอบแชท เช็คเมล จัดโต๊ะรดน้ำต้นไม้ พอรู้ตัวอีกที เวลาผ่านไป 5 ชั่วโมง งานยากๆที่สำคัญที่สุดยังนอนกองอยู่ที่เดิม แล้วเราก็บอกตัวเองว่า เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้หมดเวลาแล้ว คุ้นๆไหมครับวงจรนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนรวยหรือคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก อย่างอีลอน มัสก์หรือบิล เกตส์เขาถึงไม่ใช้ To Do List แบบคนทั่วไป แต่เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า Time Boxing หรือการตีตารางกล่องเวลาครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังก้าวข้ามจากการเป็นทาสของงาน มาเป็นนายของเวลาด้วยเทคนิค Time Boxing นี้ แต่ก่อนที่เราจะไปลงมือทำผมอยากชวนคุณปรับ mindset หรือวิธีคิดกันก่อนครับ เพราะถ้าใจเรายังคิดแบบเดิม เทคนิคดีแค่ไหนก็ไร้ค่า ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองตอนนี้เลยนะครับว่า ถ้าเวลาคือเงินลงทุนหนึ่งก้อน วันนี้คุณกำลังเอามันไปละลายแม่น้ำหรือคุณกำลังเอามันไปวางในที่ที่ออกดอกออกผล ลองคิดตามดูนะครับ แล้วเดี๋ยวในช่วงต่อไป ผมจะพาไปเจาะลึกถึงจิตวิทยาเบื้องหลัง ว่าทำไมการขีดเส้นใต้ให้กับงาน ถึงทำให้สมองของเราทำงานได้เร็วกว่าเดิมถึง 2 เท่า โดยที่คุณเหนื่อยน้อยลง คุณผู้ฟังครับ part ที่แล้วที่ผมทิ้งท้ายคำถามเรื่องการลงทุนเวลาเอาไว้ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า ที่ผ่านมาเราอาจจะปล่อยให้เวลาไหลผ่านมือไปเหมือนเม็ดทราย โดยที่เราไม่ได้กำอะไรไว้เลย ใน part นี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาย้อนนึกถึงอดีตกันสักนิดครับ ลองนึกย้อนกลับไปสมัยที่เรายังเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาจำคืนก่อนวันส่งรายงานหรือคืนก่อนวันสอบได้ไหมครับ โปรเจกต์ที่อาจารย์สั่งมาเป็นเดือน เรามักจะผลัดวันประกันพรุ่งมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเหลือเวลาอีกแค่ 12 ชั่วโมงสุดท้ายก่อนกำหนดส่ง และวินาทีนั้นแหละครับ เวทมนต์ก็บังเกิดขึ้น จู่ๆสมองของคุณก็แล่นปรื๊ด มือของคุณพิมพ์งานรัวเหมือนนักเปียโน สมาธิของคุณจดจ่ออยู่กับหน้าจอแบบที่ไม่มีใครมาดึงความสนใจไปได้ และสุดท้ายคุณก็ปั่นงานชิ้นนั้นจนเสร็จทันเวลาส่งอย่างเฉียดฉิว แถมบางครั้งผลงานดันออกมาดีซะด้วย คำถามคือทำไมตอนที่มีเวลา 30 วันเราทำไม่เสร็จ แต่พอเหลือ 12 ชั่วโมงเรากลับทำเสร็จ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและไม่ใช่เรื่องของโชคชะตานะครับ แต่มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า กฎของพาร์กินสันครับ กฎข้อนี้ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า งานจะขยายตัวออกไปจนเต็มเวลาที่มีอยู่สำหรับการทำให้เสร็จ แปลเป็นภาษาชาวบ้านง่าย ๆ ก็คือ ถ้าคุณให้เวลาตัวเองเขียนบทความ1สัปดาห์ คุณก็จะใช้เวลาทั้งสัปดาห์นั่นแหละครับ ในการเขียน วนเวียนอยู่กับแก้แล้วแก้อีก หาข้อมูลเพิ่มหรือนั่งจ้องหน้าจอเฉยๆ แต่ถ้าคุณให้เวลาตัวเองแค่ 2 ชั่วโมง คุณก็จะเขียนมันเสร็จภายใน 2 ชั่วโมงครับ เห็นอะไรไหมครับคุณผู้ฟัง ปัญหาไม่ใช่ความยากของงาน แต่ปัญหาคือพื้นที่ของเวลาที่เรามอบให้มันต่างหากครับ การทำ time boxing หรือการจัดตารางงานใส่กล่องเวลา ก็คือการที่เราจงใจสร้างสภาวะคืนก่อนสอบขึ้นมาให้กับงานทุกชิ้นของเราครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่เครียดและควบคุมได้ เราไม่ได้รอให้ไฟลนก้น แต่เราเป็นคนจุดไฟนั้นขึ้นมาเองเพื่อกระตุ้นให้สมองตื่นตัว ลองจินตนาการดูนะครับ เปรียบเหมือนคุณจัดกระเป๋าไปเที่ยว ถ้าคุณใช้กระเป๋าใบใหญ่ยักษ์ คุณจะขนทุกอย่างที่ขวางหน้าใส่ลงไป เสื้อกันหนาวเผื่อหนาว ชุดว่ายน้ำเผื่อว่าย รองเท้าสำรอง3คู่ สุดท้ายกระเป๋าหนักอึ้งและเต็มไปด้วยของที่ไม่จำเป็น แต่ถ้าผมยื่นกระเป๋าใบเล็ก ๆ ให้คุณ แล้วบอกว่าเอาไปได้แค่นี้ คุณจะเปลี่ยนวิธีคิดทันที สมองคุณจะเริ่มคัดกรองอย่างชาญฉลาดว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ Time Boxing ทำหน้าที่เป็นกระเป๋าใบเล็กใบนั้นครับ มันบีบให้เราต้องเลือกและตัดสิ่งรบกวนทิ้งไปทันที เมื่อคุณกำหนดว่า ฉันจะตอบอีเมลให้เสร็จภายใน 30 นาทีนี้ สมองคุณจะเลิกสนใจเรื่องดราม่าในโซเชียลมีเดีย เลิกสนใจเสียงนกเสียงกา แล้วพุ่งสมาธิทั้งหมดไปที่การเคลียร์ inbox ให้ว่างเปล่า ความลับอีกอย่างที่คนรวยและคนเก่งๆรู้ แต่ไม่ค่อยมีใครบอกคุณคือ Time Boxing ช่วยฆ่าศัตรูตัวร้ายที่ชื่อว่า ความสมบูรณ์แบบหรือ perfectionism ครับ คนจำนวนมากงานไม่เสร็จไม่ใช่เพราะทำไม่ได้ แต่เพราะมัวแต่แต่งเติมอยู่นั่นแหละ กลัวไม่ดีพอ กลัวไม่สวยพอ แต่พอมีกล่องเวลากำกับ มันเหมือนมีกรรมการมาเป่านกหวีดบอกว่า หมดเวลาวางปากกาได้ มันบังคับให้เราต้องพอใจกับคำว่า เสร็จ แทนที่จะวิ่งไล่ตามคำว่า สมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริง และเชื่อผมเถอะครับ ในโลกของการทำงานและการทำธุรกิจ งานที่เสร็จทันเวลามีค่ามากกว่างานที่สมบูรณ์แบบ แต่ไม่เคยถูกส่งมอบเสมอครับ คุณผู้ฟังครับ ขั้นตอนแรกของการทำ time boxing ไม่ใช่การรีบเขียนลงไปในตารางเวลานะครับ แต่คือการเทสมองออกมาให้หมดก่อน ผมอยากให้คุณเขียนทุกอย่างที่คุณคิดว่าต้องทำในวันนี้หรือพรุ่งนี้ออกมาให้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่ระดับโปรเจกต์บริษัท หรืองานเล็กๆ อย่างการโทรหาลูกค้า หรือแม้แต่การแวะซื้อของเข้าตู้เย็น เขียนมันออกมาให้หมดครับ เปรียบเหมือนเวลาเราจะจัดห้องครับ เราต้องรื้อของทั้งหมดออกมาจากลิ้นชัก มากองรวมกันที่พื้นก่อน เราถึงจะเห็นว่ามีอะไรบ้าง และเราควรจะจัดเก็บมันยังไง การเขียนออกมาจะช่วยลดภาระสมองครับ สมองของเราถูกออกแบบมาเพื่อคิดครับ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อจำ ถ้าคุณพยายามจำทุกอย่าง คุณจะล้าและประสิทธิภาพในการคิดวิเคราะห์จะตกลงทันที พอได้รายการทั้งหมดแล้ว ขั้นตอนที่ 2 คือการคัดเกรดเพชรครับ ในบรรดางาน 10-20 อย่างที่คุณเขียนออกมา เชื่อผมเถอะครับว่ามีเพียงแค่ 1-3 อย่างเท่านั้นที่เป็นงานราคาแพง งานที่ถ้าทำเสร็จแล้วจะส่งผลกระทบด้านบวกกับชีวิตคุณมากที่สุด งานพวกนี้แหละครับ ที่เราต้องหยิบมาใส่ในกล่องเวลาช่วงทองคำ ช่วงทองคำคืออะไร คือช่วงเวลาที่คุณมีพลังงานสูงที่สุดของวันครับสำหรับบางคนอาจจะเป็นตอนเช้าตรู่ที่สมองโล่งๆสำหรับบางคนอาจจะเป็นตอนดึกที่เงียบสงบ คุณต้องรู้จักตัวเองครับ แล้วเอางานที่ยากที่สุดสำคัญที่สุดไปใส่ไว้ในกล่องเวลานั้น ห้ามเอาเวลาช่วงนี้ไปนั่งตอบอีเมลหรือไถมือถือเด็ดขาดนะครับ นั่นคือการเอาทองคำไปแลกเศษหินครับ ขาดทุนยับเยิน ทีนี้มาถึงเทคนิคที่ผมใช้บริหารธุรกิจจนมีเวลาเหลือไปตีกอล์ฟหรือดูแลสุขภาพ นั่นคือเทคนิคการจัดหมวดหมู่หรือ task batching ครับ คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเรากำลังพิมพ์งานอยู่ แล้วสลับไปตอบไลน์แล้วกลับมาพิมพ์งานใหม่ เราต้องใช้เวลาจูนสมองสักพักกว่าจะต่อติด นั่นเพราะสมองเรามีต้นทุนในการสับเปลี่ยนความสนใจครับ ถ้าคุณทำ time boxing แบบกระจัดกระจาย เดี๋ยวประชุม เดี๋ยวทำงานเอกสาร เดี๋ยวโทรศัพท์ คุณจะเหนื่อยเหมือนวิ่งรอบสนามบอลครับ วิธีที่ฉลาดกว่าคือการจับงานประเภทเดียวกัน มัดรวมกันใส่ในกล่องเดียวครับ เช่น ผมจะมีกล่องเวลาชื่อว่า Communication Box ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสอง กล่องนี้มีไว้เพื่อตอบอีเมล โทรศัพท์สั่งงาน และตอบแชทลูกน้องเท่านั้น จบจากกล่องนี้ผมจะไม่แตะเรื่องสื่อสารอีกเลย เพื่อไปโฟกัสที่กล่อง Creative Box หรือช่วงเวลาสร้างสรรค์งานต่อ เห็นภาพไหมครับ แทนที่จะให้สิ่งรบกวนแทรกเข้ามาตลอดวัน เราจัดที่ทางให้มันอยู่เป็นที่เป็นทาง พอถึงเวลาเราก็จัดการมันให้จบแบบม้วนเดียวจบ วิธีนี้จะทำให้คุณเคลียร์งานจุกจิกได้เร็วกว่าเดิม 2-3 เท่าเลยทีเดียว แต่ช้าก่อนครับคุณผู้ฟัง มีกฎเหล็กข้อหนึ่งที่มือใหม่มักจะพลาด และทำให้เลิกทำ time boxing ไปในที่สุด นั่นคือการอัดตารางจนแน่นเอียดครับ อย่าทำแบบนั้นนะครับ อย่าจัดตารางแบบ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นโดยไม่มีช่องว่างเลย เพราะเราคือมนุษย์ครับ ไม่ใช่เครื่องจักร เราต้องเข้าห้องน้ำ เราต้องทานข้าว เราต้องมีช่วงเวลาที่เดินไปชงกาแฟแล้วเหม่อมองท้องฟ้าบ้าง และที่สำคัญชีวิตจริงมันมีสิ่งที่เรียกว่าเรื่องไม่คาดฝันเสมอครับ เจ้านายเรียกคุยด่วน ลูกค้าโทรมาโวยวาย คอมพิวเตอร์ค้าง ถ้าตารางคุณแน่น 100%พอเจอเรื่องแทรกแค่นิดเดียว ตารางที่เหลือจะล้มเป็นโดมิโนทันที แล้วคุณก็จะเครียดและรู้สึกล้มเหลว ดังนั้นเคล็ดลับของเศรษฐีเวลาคือการใส่ buffer time หรือกล่องกันกระแทกไว้เสมอครับ แทรกช่องว่างไว้สัก 15-30 นาที ระหว่างกล่องงานแต่ละชิ้น หรือเว้นช่วงบ่ายแก่ไว้สักชั่วโมง เพื่อไว้จัดการงานงอก หรือถ้าไม่มีงานงอก คุณก็จะได้กำไรเป็นเวลาพักผ่อนครับ ลองนึกภาพตารางงานของคุณเหมือนชั้นวางของนะครับ ถ้าวางของจนเต็มเอียด หยิบอะไรก็ยาก ขยับอะไรก็ไม่ได้ แต่ถ้าจัดให้มีช่องว่างที่สวยงาม มันจะดูน่ามองและหยิบจับใช้สอยสะดวก ชีวิตที่มีระเบียบแต่ยืดหยุ่น คือชีวิตที่ทรงพลังครับ คุณผู้ฟังครับ ถึงตรงนี้คุณมีตารางงานที่หน้าตาดูดี มีกล่องเวลาชัดเจน มีช่องว่างให้หายใจแล้ว แต่ผมรู้ครับว่าหลายคนกำลังมีคำถามในใจว่า คุณแสนดีครับ เขียนตารางน่ะมันง่าย แต่พอถึงเวลาจริงมีคนเดินมาแทรก มีไลน์เด้งเตือน ใจมันก็วอกแวก จะทำยังไงให้เรามีวินัยเกาะติดอยู่กับกล่องเวลานั้น คำถามนี้ยอดเยี่ยมมากครับ และมันคือด่านปราบเซียนที่ทำให้คนส่วนใหญ่ตกม้าตาย แต่ไม่ต้องห่วงครับ ใน part หน้าผมจะเอาเทคนิคทางจิตวิทยาที่ผมใช้ล็อกตัวเองให้อยู่ในโซน และวิธีปฏิเสธสิ่งรบกวนอย่างสุภาพแต่เด็ดขาด แบบที่เจ้านายไม่โกรธ เพื่อนไม่เกลียดมาฝากกันครับ รับรองว่า part หน้าจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีโฟกัสแข็งแกร่งดังหินผา เตรียมตัวรอกันได้เลยครับ คุณผู้ฟังครับ เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ แผนการรบมักจะจบลงทันทีเมื่อกระสุนนัดแรกถูกยิง การวางตาราง Time Boxing ก็เช่นกันครับ เขียนในกระดาษมันดูสวยหรูสมบูรณ์แบบ แต่พอเริ่มนาทีแรกปุ๊บ ไลน์เด้ง เพื่อนร่วมงานเดินมาสะกิด เจ้านายเรียกประชุมด่วน หรือแม้แต่ใจเราเองนี่แหละที่แวบไปคิดเรื่องอื่น วันนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับวิชาที่ผมใช้ปกป้องกล่องเวลาของผม ให้รอดพ้นจากสิ่งรบกวนเหล่านี้ครับ ศัตรูตัวแรกที่ร้ายกาจที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือเสียงแจ้งเตือนในมือถือของคุณเอง คุณรู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่หน้าจอมือถือสว่างวาบขึ้นมา หรือมีเสียงติ้ง แม้คุณจะแค่ชำเลืองมองไม่ได้หยิบมันขึ้นมา สมาธิของคุณได้แตกซ่านไปแล้วครับ และต้องใช้เวลาเฉลี่ยถึง 23 นาที กว่าจะกลับมาโฟกัสงานเดิมได้ลึกเท่าเดิม ดังนั้นกฎเหล็กของช่วงเวลา Deep Work หรือช่วงเวลางานสำคัญคือ ตัดขาดโลกภายนอกครับ ผมไม่ได้บอกให้คุณปามือถือทิ้งนะครับ แต่ให้เปิดโหมด ห้ามรบกวน หรือ do not disturb หรือถ้าจะให้ดี คว่ำหน้าจอลง หรือเอาไปไว้ไกลๆมือเลยครับ บอกตัวเองว่า โลกคงไม่แตกสลายถ้าฉันหายไปสัก 45 นาที เชื่อเถอะครับว่า เรื่องด่วนจริง ๆ มักจะมาในรูปแบบของการโทรศัพท์ ไม่ใช่ข้อความไลน์ครับ ศัตรูตัวต่อมาคือ มนุษย์ครับ เพื่อนร่วมงานที่น่ารัก หรือคนที่บ้านที่ชอบมาชวนคุยตอนเรากำลังเครื่องติด เรื่องนี้ต้องใช้ศิลปะนิดหนึ่งครับ ผมมีเทคนิคหนึ่งที่ใช้ได้ผลเสมอคือ สัญลักษณ์ห้ามเข้าครับ ถ้าคุณทำงานออฟฟิศ การใส่หูฟังคือสัญญาณสากล ที่บอกว่าฉันกำลังใช้สมาธิอยู่ กรุณาอย่ากวน แม้ว่าคุณจะไม่ได้เปิดเพลงฟังเลยก็ตามครับ มันเป็นจิตวิทยาครับ คนจะเกรงใจที่จะทักคนที่ใส่หูฟังมากกว่าคนที่นั่งทำงานเฉยๆครับ แต่ถ้าเขาเดินมาแล้วจริง ๆ เราจะปฏิเสธยังไงไม่ให้น่าเกลียด ผมมีประโยคทองคำให้คุณเอาไปใช้ครับ ให้พูดโดยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่อย่าสบตาเยอะ ให้พูดว่า ขอโทษทีครับ ตอนนี้ผมกำลังติดพันงานนี้อยู่ ขอเวลาผมอีก 20 นาทีทำให้จบตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมเดินไปหาครับ สังเกตไหมครับ เราไม่ได้บอกว่าไม่ว่างหรืออย่ากวน แต่เราบอกว่าขอกล่องเวลาของเราให้จบก่อน แล้วเราจะให้เวลากับเขาทีหลัง วิธีนี้ดูเป็นมืออาชีพ ดูมีความรับผิดชอบ และทำให้อีกฝ่ายรอได้อย่างเต็มใจครับ ทีนี้มาถึงศัตรูตัวสุดท้าย ตัวนี้ปราบยากที่สุดครับ นั่นคือใจของเราเองครับ เคยวอกแวกไหมครับ นั่งทำรายงานอยู่ดีๆ จู่ๆก็แวบขึ้นมาว่า เอ๊ะ เย็นนี้กินอะไรดี หรือลืมจ่ายค่าเน็ตหรือเปล่านะ พอความคิดนี้ผุดขึ้นมา เราก็จะกระวนกระวายอยากจะหยิบมือถือขึ้นมาเช็ค วิธีแก้คือเทคนิคที่เรียกว่า ลานจอดความคิดครับ ให้วางกระดาษเปล่ากับปากกาไว้ข้างตัวแผ่นหนึ่งครับ พอมีความคิดแทรกเข้ามา อย่าเพิ่งทำตามมัน และอย่าพยายามกดมันไว้ ให้จดมันลงไปในกระดาษแผ่นนั้นครับ เช่น จดว่าจ่ายค่าเน็ต แล้วกลับมาทำงานต่อทันที การจดคือการบอกสมองว่า ฉันรับเรื่องไว้แล้วนะ ไม่ต้องเตือนแล้ว เดี๋ยวว่างแล้วจะมาจัดการ เชื่อไหมครับว่าพอเราจดปุ๊บ สมองจะโล่งและหยุดกวนใจเราทันที แล้วพอจบกล่องเวลานั้น เราค่อยมาดูรายการในกระดาษ ส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องไม่ด่วนที่รอได้ทั้งนั้นครับ และสุดท้ายครับคุณผู้ฟัง สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะบอกใน part นี้คือ จงยืดหยุ่นดั่งสายน้ำครับ วันไหนที่คุณทำ time boxing แล้วมันพังไม่เป็นท่า เพราะมีงานด่วนเข้ามาแทรกทั้งวัน หรือตารางรวนไปหมด อย่าโทษตัวเองครับ อย่ารู้สึกว่าวันนี้ฉันล้มเหลว การจัดการเวลาเป็นทักษะครับ เหมือนการขี่จักรยาน วันแรก ๆ มันต้องมีล้มบ้างเซบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าตารางช่วงเช้าพัง ก็แค่หายใจลึกๆ แล้วจัดตารางช่วงบ่ายใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่ได้ทุกๆ ชั่วโมง กล่องเวลาคือเครื่องมือช่วยเรา ไม่ใช่โซ่ตรวนที่ล่ามเราไว้ ถ้ามันตึงไปก็ขยาย ถ้ามันหย่อนไปก็กระชับ ปรับให้เข้ากับจังหวะชีวิตของคุณครับ คุณผู้ฟังครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา 4 part เราคุยกันเรื่องเทคนิค เรื่องจิตวิทยา เรื่องวิธีการจัดการตารางงานกันมาเยอะมาก แต่ใน part ส่งท้ายนี้ ผมอยากชวนคุณคุยเรื่องที่สำคัญที่สุด เรื่องที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมด นั่นก็คือเป้าหมายของชีวิตครับ ผมอยากให้คุณลองหลับตา แล้วถามตัวเองช้าๆว่า เราจะพยายามบริหารเวลาให้เก่งขึ้นไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้ทำงานได้เยอะขึ้นงั้นหรอ เพื่อที่จะได้รับคำชมจากเจ้านายมากขึ้นหรอ หรือเพื่อที่จะได้มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อย คำตอบพวกนั้นก็ถูกครับ แต่มันไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ความจริงที่ผมค้นพบหลังจากที่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องเงินและเรื่องงานมาแล้วก็คือ เราไม่ได้บริหารเวลาเพื่อให้เราได้ทำงานได้หนักขึ้น แต่เราบริหารเวลาเพื่อให้เราได้กลับไปเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอีกครั้งต่างหากครับ การทำ time boxing ไม่ใช่แค่การขีดเส้นตารางในปฏิทิน แต่มันคือการประกาศอิสรภาพครับ อิสรภาพที่จะบอกว่า ฉันเป็นคนเลือกว่าฉันจะใช้เวลานี้ทำอะไร เมื่อคุณจัดตารางงานได้เสร็จไวตามเทคนิคที่ผมบอกไป สิ่งที่คุณได้กลับมาไม่ใช่แค่การทำงานที่เสร็จ แต่คือเวลาที่เหลือครับ เวลาที่คุณจะได้กลับไปทานข้าวเย็นพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว เวลาที่คุณจะได้ออกกำลังกายดูแลสุขภาพร่างกายที่ใช้งานมาหนัก เวลาที่คุณจะได้อ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม หรือนั่งโง่ๆดูพระอาทิตย์ตกดิน โดยไม่ต้องรู้สึกผิดว่ามีงานค้าง นี่คือความมั่งคั่งที่แท้จริงครับ ในฐานะนักลงทุน ผมบอกได้เลยว่าไม่มีสินทรัพย์ไหนในโลกที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าเท่ากับเวลาที่มีคุณภาพอีกแล้ว และ Time Boxing คือเครื่องมือที่จะกอบกู้สินทรัพย์นี้คืนมาให้คุณ ผมรู้นะครับว่าพอฟังจบแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าที่คุณเริ่มลองทำวันแรก มันอาจจะขลุกขลัก มันอาจจะอึดอัด คุณอาจจะเผลอหลุดโฟกัสไปบ้าง ผมอยากบอกว่าไม่เป็นไรเลยครับ อนุญาตให้ตัวเองเป็นมือใหม่เถอะครับ อย่ากดดันตัวเองว่าต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรก ขนาดผมเองกว่าจะทำได้คล่องแบบทุกวันนี้ ผมก็ล้มเหลวกับการจัดตารางมานับไม่ถ้วน วันนี้ทำไม่ได้ พรุ่งนี้ก็แค่เริ่มใหม่ ตารางช่องเดิม เวลาเดิม รอให้คุณแก้ตัวเสมอครับ ขอแค่คุณไม่ล้มเลิก ขอแค่คุณเชื่อมั่นว่าเวลาคือของเรา และค่อยๆ ฝึกฝนวันละนิด ผมรับประกันเลยว่าภายใน 30 วัน คุณจะมองกลับมาและจำตัวเองในเวอร์ชั่นเก่าที่ยุ่งเหยิงไม่ได้อีกเลย คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่ทำงานน้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้น และมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นอย่างมหาศาล ก่อนจากกันวันนี้ผมมีคำขอเล็กๆหนึ่งข้อครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ รู้สึกว่าไฟในใจมันลุกโชนขึ้นมา ช่วยพิมพ์คอมเมนต์คำว่า ฉันคือนายของเวลา ลงข้างล่างคลิปนี้ให้ผมชื่นใจหน่อยได้ไหมครับ เพื่อเป็นการยืนยันกับจิตใต้สำนึกของคุณเองว่าคุณเอาจริง และถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาพัฒนาตัวเองดีๆ แบบนี้ ทั้งเรื่องการเงิน การงาน และจิตวิทยาฉบับคนสำเร็จ อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพัฒนาไปด้วยกัน Podcast เอาไว้นะครับ ผมสัญญาว่าจะคัดสรรเนื้อหาที่พรีเมียมที่สุด มาเสิร์ฟให้คุณถึงที่ในทุกๆคลิป ขอบคุณที่ให้เกียรติผมแสนดีได้เป็นเพื่อนร่วมทางในการเติบโตของคุณในวันนี้ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่คุณได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า และมีความสุขในทุกๆนาทีครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ